สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณตาซามูไรร้อยเปอร์เซ็นต์ กำเนิดเกิดที่ แดนประดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย หรือว่าแดนซามูไร เป็นรถขุด รุ่นพิมพ์นิยมครับในยุค เก้าสิบ Komatsu PC หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดห้าหรือว่ารุ่นห้า control ยาวนะครับ ปั๊มนิ้ว เครื่องยนต์ใช้ Komatsu รหัส ซี ดี เก้าห้า สี่สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ อยู่ที่แปดสิบห้าพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีปั๊มนิ้วปั๊ม Komatsu ช่วงล่างไบเทคเจ็ดสิบครับ roller หกลูกครับข้างล่าง carrier อีกหนึ่งข้างบน ตัวเดินไฮแดดนะครับหรือว่าไฮดาร์ก แล้วแต่จะอ่าน นี่แกะเก่านอกมาสิบกว่าปีแล้ว โอ้ สิบกว่านะพี่น้อง สวดทรงองค์เอว คุณตาซามูไรยังรออยู่ครับ องกี้นี่โอ้น่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งนี่ อยู่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าห้า ครับนะ boom arm ไม่มีปะ โอ้ arm อาจจะก็มีมีบ้างพี่น้องนะมีปะอยู่มีปะอยู่มองไปมองมาเห็นอยู่ บั้นท้ายสีน้ำเงินเข้มนะครับโอ้จนจางหมดแล้ว หรือว่าจะมี บั้นท้ายแดงครับแดงกับน้ำเงินเนาะแล้วก็เหลืองหมดก็มีครับ เขียนว่า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้า Advance ครับ Advance ไฟฟ้าไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหม นะครับ หรือว่าใช้ไฟบ้านอยู่ว่าซานนะ <laughs> เอา สรุปแล้วเอาดินดินอ่อนครับปูเป็น อ่าคูสะก่อน แล้วค่อยเจาะลงไป โอ้ถือว่า ไม่โหลดนะพี่น้องไม่โหลดนะนี่แอร์เย็นฉ่ำ กระจกอยู่ครบ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ล้างครับนะ ยังทำงานคล่องตัวดี อ่าแต่ว่าเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอ้ถือว่าดีน้อง ระบายความร้อนได้ดี นะ โอ้ โอ้นี่ปุงกีปุงกีต้องทำน้องยังไม่ทำนะครับ อ่าช่วงปลายอาร์มนี่มีปัญหามากเลยคันนี้ ต้องใส่บูทครับนะหรือไม่ก็ควานโดยช่างกล้อง น่าจะรูละโอ้ รูละพันห้าหรือเปล่าครับนะ หรือไม่เราก็ซื้อบูทมาตี อัดเข้าไปก็น่าจะได้ โอ้ อ่าทรงนะ ดูข้างหน้าเขาเขารอนะฝั่งนี้ครับเพียงแต่เอา ฝาปิด ปิดข้างนี่ออกครับ ข้างในก็ จะมีหน้าปัด เตากระต่าย อ่าเกความร้อนนะครับคอนโทรลยาว โอ้น้ำออกครับตรงนี้ โอ้เสียดายเสียดาย เอา สงสัยจะจอด รับประทานอาหารนะครับ เที่ยงแล้ว เอ้เครื่องยัง ไม่โหลดนะไม่โหลด เอ้อยากจะพาพี่น้องไปดูเครื่องนะมันเดินไปลำบาก นะ นี่รุ่นพิมพ์นิยม ก็รีวิวประมาณสักห้านาที เฟรมยังเหลืองเลยครับ ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้นะครับเรามี ทุนน้อยก็ใช้อย่างนี้ครับ ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็ซื้อรถใหม่ เรามีทุนน้อยเราก็ใช้อย่างนี้ครับนะ ใช้ไปบ้างให้เขากินบ้างเราบ้างก็พอได้ปนพี่น้องเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรับประทานอาหารเที่ยงกันพี่น้องนะ วันหน้าจะพามาดูต่อครับ โชคสมหวังจัดให้ รีวิวรถ ใหม่แล้วเนาะรีวิวรถเก่าให้พี่น้องได้ชมบ้างครับ ผมชอบนะรีวิวรถเก่าๆมันมันดูดู คลาสสิกดีครับนะ โอ้คนทำเนี่ยโอ้น่าจะคนทำน่าจะไปบ้านเก่าเยอะ เกือบหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ยว่าวไปเนาะ เดี๋ยวดูว่าสิมีปลาไหลบ่พี่น้องเอ้ยนะครับเอา เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะแล้วก็กินข้าวเที่ยงครับเดี๋ยวจะกลับมาพากเสียงหรือว่ารีวิวให้น้องได้ชมกันนะครับเกี่ยวกับรถขุด อ่ะ ก็ อาจจะ คือใจมันรักนะใจมันรักก็ทำไปนะครับ อาจจะ อาจจะไม่ รวยเลิศเลอแต่ก็ มีความสุขนะครับ ได้กินได้ใช้พออยู่พอกินก็โอเคแล้วพี่น้องอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ